คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณนักเขียนจอยซ์ ไมเออร์เคยกล่าวในหนังสือของเธอว่า ความคิดของเราชอบที่จะล่วงรู้ในทุกสิ่ง ชอบจินตนาการหาคำตอบสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะสรุปความคิดให้ได้ ไม่ต้องการคำถามที่ไม่มีคำตอบ เมื่อเราไม่รู้คำตอบนั้น เราสามารถเลือกทำได้สองทาง คือจะไว้ใจในพระเจ้า หรือจะคิดค้นหาคำตอบเองให้ได้ โดยเหตุผลจอมปลอมและกระวนกระวายใจ คุณผู้ฟังเคยสังเกตตัวเองไหมครับ ว่าคุณเคยเป็นแบบที่ข้อความข้างต้นกล่าวถึงหรือเปล่า พออ่านข้อความนี้แล้วก็ทำให้ผมนึกถึงข้อความที่บอกว่า มนุษย์กลัวสิ่งที่เขาไม่รู้จัก ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในคนนั้นที่ก็มักจะกลัวเหมือนกันครับ เพราะผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมไม่รู้จัก เส้นทางที่ผมไม่เคยไป จะนำอันตรายหรือพาผมไปสู่ความลำบากหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นคือ เมื่อทูลขอคำตอบจากพระเจ้าแล้ว ในระหว่างการรอคอยคำตอบจากพระเจ้านั้น บางทีก็เกิดความกระวนกระวายใจครับ และส่งผลให้บางครั้งเราก็สร้างคำตอบขึ้นมาเองใช่ไหมล่ะครับ คำถามที่ผมอยากถามผู้ฟังทุกท่านในคืนนี้ก็คือ ในสถานการณ์ที่คุณไม่มีคำตอบให้กับคำถาม หรือสิ่งที่คุณไม่รู้จัก คุณจะเชื่อในความคิดและประสบการณ์ของคุณเอง หรือจะวางใจว่าพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมทางออกหรือคำตอบให้กับคุณ มาแชร์คำตอบร่วมกันในช่องใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าเราลองอ่านในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 เราจะพบว่าพระเจ้าทรงเรียกอับรามให้ออกเดินทางไปยังดินแดน ซึ่งในเวลานั้นเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหน แต่เขากลับเลือกที่จะไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเขา พระเจ้าที่เรียกชื่อเขาใหม่ว่าอับราฮัม ที่แปลว่าบิดาของประชาชาติ บุคคลที่ไม่มีสักครั้งที่เขาสงสัยหรือไม่ไว้ใจในการนำทางของพระเจ้าเลย และด้วยความเชื่อจากชายคนเดียวซึ่งเป็นเสมือนคนตายแล้วนั้น ก็ทำให้มีผู้สืบเชื้อสายเกิดมามากมายดังดวงดาวในท้องฟ้า และดังเม็ดทรายอันนับไม่ถ้วนที่ฝั่งทะเล ตามคำสัญญาที่พระเจ้าได้ให้ไว้ เรื่องราวนี้ได้มีบันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 12 ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเราก็ได้คำตอบด้วยนะครับ ว่าอับราฮัมไม่ได้พึ่งพาความคิดและประสบการณ์ของตัวเอง และที่ท่านได้ถูกเรียกว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อ และทุกอย่างก็ได้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงสัญญากับท่านไว้ ก็เพราะว่าท่านเชื่อและวางใจในพระเจ้าครับ และก่อนจากกันไปในคืนนี้ ผมอยากหนุนใจคุณผู้ฟังว่า พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตกับเราทุกคน เพื่อช่วยให้เราเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณและในความเชื่อ เพื่อเราจะเรียนรู้ที่จะไว้ใจในพระองค์ ในเวลาที่เราไม่มีคำตอบ หรือทางออกให้กับคำถามหรือสถานการณ์ในชีวิตของเรานะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง แล้วฝึกที่จะเดินตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยการพึ่งพา อธิษฐาน ฟังเสียงพระเจ้า เฝ้าเดี่ยว หรือดูรายการ Living Life ของ CGN ประกอบการอ่านพระคัมภีร์ด้วยก็ได้นะครับ หวังว่าผู้ฟังจะได้รับกำลังใจจากเรื่องราวดีๆก่อนนอนในคืนนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ต่อไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ